แน่นอนครับผู้พ่ายแพ้ที่บอกว่าก้าวไกลมาในดับฝันของเพื่อไทยเนี่ยมีคนไปถามคุณทักษิณทักษิณต้องถอดสูตรเลยถอดสูตรไม่ใช่ถอดสูตรนี่นะ
ไม่ คุณใช้คำพูดผิด
ตอนอะไร
ไม่ได้มีคนไปถามคุณทักษิณคุณทักษิณอยากจะบอก
<laughs>
<laughs> จึงออกทางอะไรนะ
เขาถามในคลับ
เมา
คลับเฮาส์
เมา
เมาส์เขาถามถอดสูตรคุณทักษิณเนี่ย
แล้วเปิดให้คนถาม
มีหลายเรื่องก็คือพายุการเปลี่ยนแปลงมันแรงแล้วก็เพื่อไทยปรับตัวไม่ทันอันที่สองก็คือเรื่องของ
ครับ
I.O. และก็ AI โอ้โหหนักมาก
นี่
ไอโอไปทำอะไรไอโอ
I.O.
คุณมาว่าผมทำไม
ก็บอกว่าก้าวไกลใช้ I.O. ได้มีประสิทธิภาพมาก
ใช่
ขนาดคุณทักษิณยังยอมแพ้เลยเหรอ
ยอมแพ้
ปกติแล้วเพื่อไทยก็
นี่
I.O. แรงเหมือนกันใช่ไหม
พี่วีสมัยเดิมคนไม่เข้าใจ I.O. คืออะไรสมัยเดิมเข้าใจปฏิบัติการจิตวิทยาปจวครับ จิตวิทยามวลชน
ใช่ไหม
ทำในสิ่งที่คุณไม่คิด และทำในสิ่งที่คุณไม่เห็นให้เกิดเห็นและเชื่อ
เมื่อก่อนเนี่ยไอ้ยามวลชนแบบนี้คือเดินกันบอกปากต่อปากใช่ไหม
ใช่
ฝั่งฝ่ายมั่นคงอะไรไปบอกคนนี้คนนี้บอกนี่เป็นข่าวลือปล่อยเวทกรรมมาไป
บอกว่า
ตอนนี้มันใส่ในโซเชียล
I.O. ที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ
ผมเพิ่งไปรู้มา
คืออะไร
ว่า
เด็กๆวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
พอเขาจะ search เรื่องเลือกตั้งขึ้นก้าวไกลเลย
ถูก
แปลว่ามันมี marketing ทางด้านดิจิตอลเนี่ย
ดีมาก
ดีมากในการที่บอกว่าถ้า search เลือกตั้งปั๊บขึ้นพรรคก้าวไกลอันดับแรก
อ๋อแล้วไม่ขึ้นคำว่าเลือกตั้งเหรอขึ้นก้าวไกลเลยเหรอ
นี่ ไม่
พอใครดูข่าวเลือก
เขาไปทำ
อ๋อ
ตั้งปั๊บ
ยุทธวิธี
จะ feed ให้และถ้าเราเนี่ยพี่วีพี่โอเคยดู YouTube ไหม
เคยดู
ถ้าแบบว่า YouTube เราเคยดูครั้งเดียวนะเรื่องการเมืองปั๊บเนี่ย
มันจะโผล่มาให้
ต่อไปโผล่มาให้เลยคอนเทนต์ก้าวไกล
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
ใช่
ยุทธวิธีในการปฏิบัติการ I.O. ครั้งนี้ก้าวไกลใช้มืออาชีพเป็นพันครับ และเป็นพันนั้นต้องบอกว่ามีมืออาชีพที่ซ่อนเร้นตัวจริงเสียงจริงฝังอยู่ในปฏิบัติการ
และเขาบอก
YouTube Facebook Twitter และก็ติ๊ก
พี่โอเขาบอกว่าบริษัทไอ้ที่ทำให้
ครับ
มีบริษัทหนึ่งที่เป็นหัวหอกในการทำเรื่อง digital marketing
เป็นบริษัทไทยหรือว่าบริษัทต่างประเทศ
ผมว่าน่าจะต่างด้าว
ชื่อฝรั่งแปลว่ากระต่าย
ชื่อว่า <laughs> หลังเวลาก็ตายน่าจะเคส
<laughs>
เอา